อ่านคอมเมนต์เข้าไทยชีวิตพลิกผันถ้าตรวจโควิดแล้วเจอผลเป็นบวกไปไหนไม่รอดต้องไปอยู่โรงแรมกักตัว อันนี้คือเป็นการอ่านคอมเมนต์ของวิดีโอนี้นะครับนักท่องเที่ยวรับรู้หรือไม่ถ้าผลโควิดเป็นบวกจะต้องไปไหนเท่าไหร่ไม่จ่ายต้องไปคุกโควิดทั้งที่ไม่มีอาการไม่ใช่คุกของจริงแต่เป็นกึ่งๆคล้ายๆที่คนที่ติดโควิดจะต้องไปอยู่ ซึ่งในนี้เราก็ได้มีแชร์วิดีโอของนักท่องเที่ยวคนหนึ่งไปถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อยากให้ลองไปดูนะครับแล้วก็ไปมาเขามีภาค2ด้วย <laughs> สุดท้ายก็ไปอยู่โรงแรมกักตัวอยู่ดี <laughs> นะครับกลายเป็นว่ามี2วิดีโอเลยเขาใช้ชื่อว่าเขาตั้งนะเขาตั้งอันนึงใช้ชื่อว่าโควิดเจลส่วนอีกอันนึงใช้ชื่อว่าโควิด hotel เป็นภาค2แต่ main หลักของวิดีโอนี้ออฟจะอ่านคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆคนอื่นเหมือนกันที่มาแชร์ประสบการณ์ว่าเขาเองก็เจอที่ตรวจโควิดแล้วผลเป็นบวกแล้วมันยังไงก็ลองมาดูประสบการณ์ของคนอื่นๆบ้างนะครับ แล้วที่สำคัญคือมาดูความรู้สึกของคนที่ได้รับรู้หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยได้ยินบ้างแต่เขาไม่ได้ตระหนักว่ามันจะขนาดนี้ ต้องบอกนิดนึงว่าในวิดีโอนี้ตอนท้ายเนี่ยออฟโชว์หลักฐานว่าทางการเนี่ยเขาไม่ได้มีพูดถึงเขาอาจจะพูดก็ได้แต่เขาไปหลบอยู่ไหนไม่รู้ ว่าถ้าตรวจโควิดแล้วผลเป็นบวก แล้วจะอย่างไร ในนี้หรือในสถานทูตที่บอกวิธีเข้าไทยหรือแม้แต่กระทั่งใน Thailand Pass ที่ให้กดยอมรับข้อตกลงก็คือพอเราจิ้มไปปุ๊บจะคนไทยหรือคนต่างชาติเสร็จแล้วก็เลือกโหมดไหนTest and Go Sandbox หรือว่า Alternative Quarantine แล้วหน้าถัดไปนี่แหละจะเป็นหน้าเงื่อนไข ซึ่งในหน้าเงื่อนไขนั้นที่สุดท้ายเราต้องติ๊กยอมรับก่อนที่จะไปต่อเนี่ยไม่ได้มีพูดถึงเรื่องตรวจแล้วเจอเป็นบวกมีแต่พูดถึงว่าถ้าตรวจแล้วผลเป็นลบก็คือสามารถไปในจังหวัดอื่นได้ พูดอยู่แค่นี้อ้าวแล้วเป็นบวกล่ะเขาไม่ได้พูดทำไมเขาจึงไม่พูด ทำไมเขาจึงไม่ระบุรายละเอียดซึ่งมันเป็นสิ่งที่จะต้องเน้นแบบเฉพาะอันนี้เลยอ่ะที่คุณจะต้องติ๊กยอมรับเฉพาะอันนี้เลยอ่ะเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้แล้วเขามาตรวจเจอเป็นบวกเขาอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมาย ครับก็อันนี้ขอปิดชื่อนะครับก็หลายคนก็คือแสดงความรู้สึกด้วยนะครับ นี่แหละคือสาเหตุที่เราไม่กล้ากลับไทยถ้าผลเป็นบวกประกันที่โรงพยาบาลที่ไทยก็ไม่รับเขาไม่เอาเขาให้จ่ายไปก่อน แล้วเราเอามาเบิกที่ประเทศที่เราอยู่ระบบการเบิกประกันมันยากสุดขีดโอ้คือตั้งแต่ว่าเราต้องสำรองจ่ายไปก่อนหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงแล้วตอนมาเคลมคือมันเคลมง่ายหรือยากแค่ไหนก็อีกเรื่องนึง บางอย่างก็เบิกไม่ได้แล้วผลตรวจน่ะไว้ใจได้ไหมเราขอตรวจจากโรงพยาบาลที่ไว้ใจอีกรอบได้ไหมสุดท้ายอาการไม่หนักก็กลายเป็นหนักไปเลย แล้วในที่สุดคนนี้ก็บอกว่าตัดสินใจไม่กลับดีกว่า ก็คือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ กำลังรักษาตัวอยู่ค่ะกับสามีนี่ไงมาตรวจเจอหลังจากผลครั้งแรกเป็นลบไม่มีอาการใดๆแต่มาตรวจตามที่โรงพยาบาลรัฐกำหนด 5-7 วันพอพบเชื้อกักตัวเลยค่ะ โอ้นี้หรือเป็นกลุ่ม Test and Go ตอนหลังเขาเปลี่ยนกฎนิดนึงTest and Go ก่อนที่โอมิครอนจะมาเนี่ยเขาให้ตรวจแค่ครั้งเดียว ตอนที่เราเข้าไทยมาก็ไปตรวจที่โรงแรมแล้วก็ไปนั่งรอผลที่โรงแรมถ้าผลเป็นลบก็ไปได้เลยแต่ตอนหลังเขาเพิ่มการตรวจรอบที่2ในวันที่ 5-6 ให้ไปตรวจที่สถานพยาบาลที่กำหนดโดยที่รัฐจะออกให้ครับแล้วก็คนนี้เจอเป็นบวกตอนรอบที่2 <laughs> ไปตรวจตามที่กำหนดพอพบเชื้อก็กักตัวเลยแล้วให้มาแอดมิดบอกคนไข้โควิดรักษาฟรี หลังผ่านมา5วันเรียกถามหาประกันของสามี เขาก็อาจจะบอกว่าก็ฟรีคนไทยไง <laughs> แต่สามีเป็นชาวต่างชาตินะเราถามไหนบอกตอนแรกฟรีไม่ฟรีค่ะต่างชาติต้องจ่ายเงิน เขาก็ไม่ได้โกหกครับแต่แค่บอกไม่หมดถ้าแจ้งทีแรกเราจะขอย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลในเครือประกันไม่ดีกว่าหรือสามีโกรธมาก คืออย่างนี้นะครับชาวต่างชาติจะต้องซื้อประกันก่อนเข้าไทยอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดจริงๆเขาจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าติดโควิดแล้วก็คือต้องใช้ประกันแต่บังเอิญว่าการสื่อสารที่อาจจะคลุมเครือนิดนึงทำให้เขานึกว่าสงสัยจะเปลี่ยนเป็นรักษาฟรีแล้วให้ชาวต่างชาติด้วย เพราะในนี้บอกเลยว่าบอกคนไข้โควิดรักษาฟรีแต่จริงๆคือรักษาฟรีเฉพาะคนไทย ถ้าเกิดรู้ตั้งแต่แรกว่าชาวต่างชาติไม่ฟรีก็จะได้ไปโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายประกันก็จะอาจจะสถานที่ดีขึ้นหรือการรักษาดีขึ้นตามความเชื่อของเขา ตอนนี้ผ่านมา7วันแล้วไม่มีอาการใดๆเลยค่ะเสียความรู้สึกมาก เราอยู่ยุโรปไม่เคยเห็นประเทศไหนเอาคนที่ไม่มีอาการไปกักตัวส่วนใหญ่ให้กักตัวเองที่บ้าน ตอนนี้ภาพการท่องเที่ยวของไทยก็ติดลบอยู่แล้วยิ่งมาทำแบบนี้จะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆค่ะนักท่องเที่ยวหนีหมดคนที่รับกรรมคือประชาชน อันนี้พูดถึงในคลิปนะครับที่บอกในคลิปนั้นนะว่าให้ลองไปดูน่าสงสารนักท่องเที่ยวคนนี้ถูกคลุมตัวไปกักตัวในห้องรวมที่สกปรกเจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษไม่ชัดน่ากลัวมาก ฝรั่งทำคลิปลง YouTube เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะเลยค่ะมันเป็นปัญหามากเป็นบวกไม่มีอาการจับไปอยู่ hospital ให้เขาอยู่ครบ 10-14 วันถึงแม้ว่าวันที่ 7 ก็ตรวจเป็นลบแล้ว ก็ต้องอยู่ให้ครบไม่ให้ออกมา สุดท้ายโดนไป 5,000 ปอนด์โอ้ แล้วต้องจ่ายไปก่อนแล้วไปเคลมคืนประกันเอาเองประกันบางที่ไม่จ่ายเพราะมันไม่ใช่ใบเสร็จจากโรงพยาบาล มันคืออพาร์ตเมนต์อะไรไม่รู้เอามาทำเป็นที่กักตัวของรัฐบาลไทยโอ้ใช่ที่อ๊อฟเคยพูดข่าวอะ Hospital Hotel ของภูเก็ตน่ะที่เขาตั้งมา66แห่งน่ะ มันไม่ใช่โรงพยาบาลกลายเป็นว่าไปเคลมแล้วประกันไม่จ่ายตกลงนี่คืออ๊อฟคิดว่าเขาคงไม่ได้จงใจจะตั้งมาเพื่อล่อลวงตั้ง66แห่งแต่แค่ว่าเอกสารหรืออะไรมันไม่น่าเชื่อถือประกันตรงปลายทางของต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เชื่อ อ้าวกลายเป็นว่าถ้าตรวจเป็นบวกแล้วดันส่งไปที่ hospital hotel ขึ้นมา ประกันอาจจะไม่ให้เคลม และอีกคำถามหนึ่งคือให้รักษาอะไร ถ้าไม่มีอาการรักษาอะไรเราก็ไม่รู้นะว่า คนไม่มีอาการคือเขาให้ไปกักเฉยๆแล้วยังไงให้ยาอะไรมาไหมเอาว่าเขาคงทำพิธีกรรมมานั่งวัดอุณหภูมิอะไรมั่งแหละไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าให้ดูเหมือนรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าไอ้เรื่องยาหรือเรื่องขั้นตอนอะไรเนี่ยมีบ้างไหม บางโรงแรมใช้โรงพยาบาลเอกชนที่ไม่มีชื่อที่ cover ในประกันที่นักท่องเที่ยวซื้อมาเขาจะบังคับให้สำรองไปก่อน แล้วให้ไปเคลมกับบริษัทประกันที่ซื้อมาซึ่งราคาที่เขาชาร์จคือแพงมาก ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่มีเงินมาสำรองจ่ายเคสนี้เดาเอาว่าเขาจับไปยัดโรงพยาบาลสนามนี้เพราะอาจไม่ยอมสำรองจ่าย บางทีเงื่อนไขของประกันก็ต้องดูเหมือนกันเพราะว่าบางประกันเขาบอกว่าเขา จ่ายให้ไม่ต้องสำรองจ่ายวงเล็บถ้าเป็นโรงพยาบาล ในเครือข่ายแต่อันนี้มันของต่างประเทศเนี่ยมันจะมีคำว่าโรงพยาบาลในเครือข่ายไหมอ่ะ อ๊อฟก็เลยชักจะเริ่มเดาแล้วคือคิดเอาเองมั่วๆว่าสงสัยส่วนใหญ่จะต้องให้จ่ายไปก่อน แล้วค่อยไปเคลมคืนกับประกันทีหลัง เพราะว่าคิดดูว่าประกันจะจ่ายให้ได้อย่างไรก็แสดงว่าทางฝั่งเนี้ยฝั่งโรงพยาบาลหรืออะไรในไทยเนี่ยจะต้องคุยกันกับประกันสื่อสารกันแล้วเขาจะมีปัญญาคุยหรอ คือก็ไม่ได้บอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นแต่หมายถึงว่า ยังไงอะโทรทางไกลไปคุย หรือยังไงส่งอีเมล WhatsApp หรือ LINE หรืออะไรจะติดต่อสื่อสารกันอย่างไร แล้วยิ่งเด้งมาเป็น hospital hotel ด้วยเนี่ยใครจะเป็นคนติดต่อให้ ประเด็นนี้เราก็ไม่ทันคิดเลยจริงๆนะครับ เรื่องพอมาเป็น hospital hotel แล้วเนี่ยคือจริงๆมันคือโรงแรมนั่นแหละ โรงแรมที่เคยเป็นโรงแรมที่นักท่องเที่ยวมาพักนั่นแหละแต่แค่ว่าพอมันมีคนมาน้อยลง รับนักท่องเที่ยวธรรมดาได้น้อยลงเขาก็ต้องดิ้นรนไปขอเป็น hospital hotel เพราะว่าเดี๋ยวพวกคนตรวจโควิดแล้วเจอเป็นบวกทั้งหลายนั่นแหละ ถ้ามองในแง่ลบคือว่าเขาตั้งใจจะหากินกับเรื่องนี้มากขึ้นหรือเปล่าเหมือนประมาณว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ตรวจเป็นบวกเนี่ยบวกจริงหรือเปล่า คือเหมือนอาจจะไม่ใช่คนส่วนใหญ่หรอกถ้าคนส่วนใหญ่ตรวจแล้วเป็นบวกเนี่ยเรื่องมันคงแดงไปแล้วแหละอันนี้คือออฟมั่วๆเอาเองนะครับ <laughs> ใช่ค่ะควรจะบอกรายละเอียดให้ชัดเจนเขาจะได้เตรียมตัวทำใจกันเขาควรจะรายละเอียดควรจะชัดเขาควรจะรู้ล่วงหน้าวงเล็บจะได้ไม่มา <laughs> ถ้าเกิดเขารู้อย่างนี้เขายังจะมากันอีกเนี่ยโอเคก็คือคุณจะทำอะไรก็คุณก็ไม่ผิดหมายถึงว่าถ้าไม่นอกจากเงื่อนไขที่คุณบอกนะแต่นี่คือไม่บอกก็ในวิดีโอนั้นก็ยืนยันไปแล้วมีแต่บอกว่าตรวจเป็นลบแล้วก็คือไปจังหวัดอื่นได้แล้วตรวจเป็นบวกล่ะ เนี่ยขนาดคนไทยยังไม่รู้เลยถ้าติดโควิดในเมื่อถึงไทยจะถูกส่งตัวไปไหน ถึงจะบอกว่ารักษาฟรีแต่เราก็ไว้ใจ คนจัดการประเทศชุดนี้ไม่ได้เขาคงไม่ได้บังคับให้ไปที่ของเขาทุกคนหรอกเขาก็อาจจะถามว่าคุณมีประกันอะไรไหมถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยที่เข้ามาเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าพาสปอร์ตไทยก็คือรักษาฟรีเพราะว่ามันมีสิทธิ์ของสปสช.เป็นพื้นฐานใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีประกันอื่นๆโอเคงั้นเดี๋ยวให้ประกันจ่ายไปใครอยากจะอยู่ห้องดีก็ประกันจ่ายไปแต่ไม่มีประกันก็ประกันสังคมมีไหมหลักประกันของข้าราชการอะไรมีไหมก็ให้พวกนั้นจ่ายไปก่อนถ้าไม่มีอะไรเลยก็สปสช.สกปรกมากๆอะไรสกปรก <laughs> สงสารฝรั่งคนนั้นมากดูคลิปแล้วสามีบอกเลยคงไม่กลับไทยอีกนาน ขอบคุณคุณออฟที่ทำให้ <laughs> ออฟกลายเป็นคนที่ทำให้เพื่อนๆไม่อยากกลับไทยไปแล้วนะครับแต่เราก็แค่อยากจะให้เห็นอีกมุมนึงเท่านั้นเองซึ่งมันมีความเสี่ยงอยู่ไงก็ต้องแล้วแต่คนที่ดูจะเป็นคนตัดสินใจ เป็นคำถามที่อยากรู้มากๆถ้าไปไหนเราเลือกได้หรือไม่ควรจะมีให้เลือกตอนที่ลงทะเบียนเลยหมายถึงว่ายังไงถ้าตรวจเป็นบวกแล้วจะ อยากจะไป กักตัวที่ไหนอะไรเงี้ยเหรอก็ถ้าเขาจริงใจจริงก็อาจจะไม่ได้มีถึงขั้นนั้นแต่อาจจะบอกว่าโรงพยาบาลในเครือข่ายของจังหวัดนี้มีที่ไหนบ้างหรือสื่อสารให้ชัดเจนถ้าผลเป็นบวกแล้วไม่ได้เข้าพักโรงแรมต่อแล้วโรงแรมจะคืนให้ไหมที่จองไปทั้งหมด ก็คงต้องดูเงื่อนไขของโรงแรมตั้งแต่ตอนเราจองนะครับว่าจะคืนเงินให้ในกรณีไหนบ้าง จริงๆแล้วเขาไม่อยากรับนักท่องเที่ยวเลยเขาแค่อยากได้เงินน่าสงสารนักท่องเที่ยวที่ต้องโดนมัดมือชกต้องจ่ายจ่ายจ่ายเข้าไปดูวิดีโอแล้วค่ะเฮ้อเรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอไม่กลับค่ะไม่สนับสนุนไปจ่ายตังที่ต้องจ่ายตามที่เขาบอก อ๊อฟก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้เห็นความยุ่งยากต่างๆแต่ว่ายังไงก็ต้องกลับมาก็เพราะว่ามีความจำเป็นถ้าไม่จำเป็นเขาก็คงไม่อยากจะกลับมากันหรอกโดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ก็สุดท้ายนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีเจตนาว่าจะนำเสนอในด้านนี้เพื่อให้เพื่อนๆสุดท้ายก็เปลี่ยนใจจะไม่กลับไทยหรือยังไงนะครับยังไงตัวเลขของคนที่ตรวจเจอเป็นบวกเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วแต่แค่ว่าแปลกใจ ว่าทำไมเขาจึงไม่มีการสื่อสารในเรื่องนี้ แล้วก็หลังๆเราก็จะได้ยินข่าวเพิ่มเติมมาบ้างว่านักท่องเที่ยวหนีตรวจเจอเป็นบวกแล้วหนีหรืออะไรอย่างเงี้ยความจริงคือเขาไม่ได้หนี ตามในข่าวเนี่ยก็คือบางทีโรงพยาบาลก็ยุ่งแบบว่ามีเคสเยอะแล้วก็บางทีทั้งเกาะมีอยู่ที่เดียวไม่หมายถึงที่อื่นนะไม่ใช่ที่ในคลิปนี้ แล้วก็ผลตรวจออกช้ามาก เขาก็รอกันนานแล้วเขาก็นึกว่าไม่มีแล้วไม่ออกมาแล้วหรืออะไรอย่างนี้เขาก็ไปที่อื่น ผมเชื่อว่าไม่มีใครคิดจะหนีหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเขากลัวเรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยเขาไม่มาตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ใช่ง่ายๆนะกับการที่จะเข้าไทยในเวลานี้ทั้งต้องจองโรงแรมกักตัวตอนนี้กลายเป็น7คืนแล้วด้วยเพราะว่ายกเลิก Test and Go แล้วก็ขอ Thailand Pass อีกซื้อประกันอีกตั๋วเครื่องบินอีกถ้ามาจากอเมริกาก็นู่นน่ะค่าใช้จ่ายแพงมหาโหดใครจะจ่ายตั้งแพงขนาดนี้เพื่อจะมาคิดจะหนีแล้วก็ออกประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ด้วยเขาปิดกันหมด แต่เวลาเราออกข่าวเนี่ยออกข่าวยังกับนักท่องเที่ยวเป็นตัวร้าย แล้วก็ท่านโควิดกระจอกก็ยังจะมาด่านักท่องเที่ยวอีกว่าบางคนเนี่ยมาแบบประกันก็ผิดไม่มีประกันหรืออะไรเงี้ย เอ้าก็ Thailand Pass ก็ให้ส่งประกันไปแล้วไงก็แสดงว่าคุณตรวจไม่ดีเอง ก็คือมาตีภาพลักษณ์ว่านักท่องเที่ยวเหมือนเป็นตัวร้าย แล้วตกลงอยากจะรับนักท่องเที่ยวจริงๆไหมเนี่ย คือชะตากรรมของประเทศในเวลานี้เดาไม่ออกจริงๆนะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ